สบฤษีการันค่ะ นะจ๊ะ สบฤษีการัน ศอศาลาการัน
การ ระดมกวาดล้างในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เข้ามารับหน้าที่นะฮะได้สั่งการในเบื้องต้นเมื่อวันที่หนึ่งให้ดำเนินการทำการเอ็กซเรย์พื้นที่นะครับเพื่อดำเนินการกวาดล้างอาชญากรรม
กองสืบ ก็ได้สืบสวนจับกุมแก๊งค้ายาเสพติด ถ้าท่านจำได้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาในเขตพื้นที่สภ.บางใหญ่แล้วก็ดำเนินคดีที่ปปสนะครับ จากการขยายผลต่อเนื่องมาโดยตลอดก็ทราบว่าแก๊งนี้มีผู้เกี่ยวข้องหลายคนนะครับเราเกาะติดมาตลอดจนล่าสุดเมื่อวานนี้จากการสืบสวนเราก็ทราบว่าหนึ่งในแก๊งแก๊งคนร้ายรายนี้ได้นำยาเสพติดจำนวน สามแสนห้าหมื่นหกพัน เม็ด มาพักไว้ที่คอนโดแห่งหนึ่งในซอยพหลโยธิน สามสิบห้า นะครับจึงขออนุมัติหมายจับกุมแล้วก็เข้าทำการตรวจค้นก็ได้พบของกลางจำนวนนี้นะครับทั้งหมดที่เห็นด้านหน้านี้พร้อมผู้ต้องหาคือนายชาครแซ่ลี้อายุ สิบเก้า ปีก็รับว่า เป็นหนึ่งในกระบวนการที่